มีไอ้ คล้ายๆกับอะไรจบ เทปกาวมาแปะแปะที่หนังหัวของเราแปะเต็มเลย แปะแปะตรงนี้ แปะตรงนี้ แปะตรงนี้ ประมาณ8จุดได้อะคือมันก็เป็นสายระโยงระยาง เสร็จแล้วเขาก็จะมี คล้ายๆกับลวดทองแดงอะ เล็กๆบางๆ เขาก็ ให้เรา เหลือกตาขึ้น แล้วเขาก็ เอาใส่เข้าไปในเนี้ย ในตาของเราอะที่ลวดทองแดงอะนะ สองข้าง ข้างละอัน เสร็จแล้วเขาก็บอกว่า ให้นั่งอยู่เฉยๆ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน การผ่าตัดตาที่มันเอียงอะจ้ะ คือเขาเรียกบ้านเราเขาเรียก บ้านเราเขาไม่ได้เรียกตาเอียง บ้านเราเรียกตาเข ตาเหล่อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ที่นี่เขาเรียกตาเอียงนะ ตาเอียงคือตามันไม่เท่ากัน มันจะเอียง เอียงข้างใดข้างหนึ่ง บางคนก็เอียงเข้าอย่างนี้ บางคนก็เอียงออก บางคนก็เอียงไปทางนี้ บางคนก็เอียงไป แต่ตาไก่มันจะข้างขวาจะเป็นจ้ะ ข้างขวาจะเอียง รู้สึกว่าจะเอียงออกนะคะ ก็ ต่อไปก็จดหมายจากโรงพยาบาลมาอีกละ ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้วค่ะทุกคน ไปโรงพยาบาลคือ ในระยะเวลา เมษา มีนาเมษา มีนาเมษาพฤษภา 3 เดือนเนี่ยก็คือเข้าออกโรงพยาบาลเนี่ย ไป เขาก็ หลังจากที่เราเช็คกับโรงพยาบาลเล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปนี้เราต้องไปที่โรงพยาบาลใหญ่ ก็อยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยจ้ะ เดี๋ยวขับรถอีกประมาณ1 ชั่วโมง ไปเขาส่งจดหมายมาบอกว่าให้ไป pre-op pre-op ที่นี่ก็คือไปตรวจเช็คร่างกายเตรียมความพร้อมสำหรับการผ่าตัด แล้วก็ไป โอ้ใช้เวลานานมากอันเนี้ยคือไม่ค่อยชอบเลย ไปถึงก็ไปแจ้ง reception แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบน ไปเจอใครก็ไม่รู้ แล้วก็เขาก็ส่งลงมาข้างล่างเพื่อที่จะมาเจอหมอ ก็มานั่งรอเพื่อที่จะเจอหมอ เจอหมอเสร็จ เขาก็จะให้เราเซ็นเอกสาร ต่างๆนะ แล้วก็กลับขึ้นไปวัด ความดัน กับข้างบนอีกกับห้องที่ห้องผ่าตัดนะ ก็คือเราต้องทำเอง เขาจะไม่มีคนวิ่งเอกสารให้นะ เราต้องขึ้นไปเอง แล้วก็ขึ้นไปตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็ วัดความดันเตรียมความพร้อมอะไรทุกอย่างว่าเรามี ปัญหาสุขภาพอะไรเงี้ย เราก็ขึ้นไปหาพี่พยาบาลคนนั้นแล้วเสร็จแล้วเราก็กลับบ้าน แล้วก็ไม่นาน หลังจากนั้นก็ได้จดหมายบอกให้ไป ผ่าตัดตาเนาะ เราก็ เขาก็จดหมายเขาก็จะบอกมาว่าต้องเตรียมตัวยังไง ห้ามกินข้าวกินน้ำห้ามกินอะไรเลยหลังเที่ยงคืน ต้องไปตอน7 โมงเช้าคือหมายถึงไม่ได้ออกจากบ้าน7 โมงเช้าต้องไปถึงที่โรงพยาบาล7 โมงเช้า ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5:30 <laughs> กลัวไม่ทัน เราไปถึง7 โมงเช้า ถึงวันนัดเราก็ ไปถึง7 โมงเช้า แล้วก็ นั่งรอ ก่อน7 โมงแหละเราไปถึงก่อนเพื่อนเลยเราหลงด้วยแหละ เราหลงเพราะมันไม่ใช่โรงพยาบาล ของเราเราไม่คุ้นเราก็เดินหลงอยู่นะแล้วก็ไปถึงเราก็นั่งรอคนแรกเลย สักพักก็มีคนที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ตามมา เสร็จแล้วเขาก็จะเรียก เข้าไปในห้องทีละคนทีละคนทีละคน เตียงเขาก็จะบอกว่าให้เราอยู่เตียงไหนเตียงไหนเตียงไหนเนาะ ไก่ได้เตียงติดหน้าต่าง ห้องหนึ่งมันจะมี8 เตียงจ้ะ ไก่ได้เตียงติดหน้าต่างเลยเตียงมุมสุดเลย ก็รอเขาจะมาเช็ค ความดันแล้วก็เช็คประวัติอีกทีหนึ่ง แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะมีพยาบาล เขาก็มาเช็ค รู้สึกว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะต้องเปลี่ยนเป็นชุดเขาว่า ก็ บอกเลยทุกคน ไก่คือเป็นคนที่มีอายุน้อยที่สุดในนั้นน่ะ นอกนั้นนะคุณยายทั้งนั้นเลยอายุ70ขึ้น แล้วก็มองรอบๆห้องเนาะห้องเรามี8 คนแล้วห้องอีกฟากหนึ่งก็มี เยอะๆเหมือนกันประมาณ5 คน ก็10 กว่าคนนะวันนั้น เราก็มองโอ้ เรามีแต่คนแก่ๆทั้งนั้นเลยอะ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วเขาคงจะมีลิสต์มาแล้วล่ะใครไปก่อนไปหลัง คราวนี้เราก็นั่งเราก็นอนนั่งอยู่ที่เตียงโชคดีตรงที่ว่าที่โรงพยาบาลเขามีWi-Fi มี Wi-Fi ให้ก็นั่งเล่น Facebook อะไรไป ก็เดี๋ยวเขาก็จะมีพยาบาลมาละ เช็คประวัติทุกคนมาถึงเราอายุน้อยสุดเนาะ ใครต้อง เขาก็จะมาเช็คเสร็จแล้วเขาก็ถามว่าต้องการใบรับรองแพทย์ไหม เราก็บอกเราต้องการใบรับรองแพทย์ด้วยเพราะว่า เราทำงานเนาะ เอานานเท่าไหร่ ไม่รู้ <laughs> เราก็บอกประมาณ2 อาทิตย์มั้งเพราะว่าผู้จัดการไก่เคยถามผู้จัดการบอก เอา2 อาทิตย์2 อาทิตย์ ก็พอโอเคเขาก็เขียนมาให้2 อาทิตย์ จากนั้นเช็คประวัติอะไรเสร็จสับเรียบร้อย ก็ประมาณ9 โมงกว่าๆก็ได้คนแรกก็เริ่มไป ทยอยกันไปเข้าห้องเชือด เอาไปเขาไปกันจนหมดละเขากลับมาแล้วล่ะ เราเหลือเราคนเดียว11 โมงกว่าแล้วหิวก็หิวไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เมื่อวาน เรามาก่อนอะเราได้เข้าทีหลัง ไก่เป็นคนสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดจ้ะเพราะว่าคิดว่า คงเราคงเป็นเด็ก ที่อายุน้อยที่สุดในนั้นด้วยไง เขาคงคิดว่าเราไม่รีบ พอเราเขาก็พาเราเข้าไปอันนี้เป็นวินาทีที่ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเกิดมาไม่เคยโดนวางยาสลบเนาะ ครั้งแรกเราก็คิดแล้ว โอ้ ถ้าเราไม่ฟื้นทำไงอะ เนาะอยู่คนเดียว เนี่ยอยู่คนเดียวมาคนเดียว เกิดว่าถูกยาสลบแล้วไม่ฟื้นทำไง ไม่มีใครช่วยเราได้นะอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเขาก็ มาเข็นเตียงแล้วเนี่ย ออกไปเข้าไปในห้องเชือด ก็มีน้องพยาบาลผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ ผู้ช่วยแหละผู้ชายคนหนึ่งอายุก็ยังน้อยอยู่แล้วก็มีคุณหมอเป็นคน แขกๆหน่อยอะออกแขกๆก็คุยคุยคุยเสร็จแล้วอีน้องผู้หญิงก็บอกเธอพร้อมหรือยังฉันจะวางยาเธอสลบฉันจะวางยาสลบเธอแล้วนะ เหรอเดี๋ยวขอฉันทำใจแป๊บหนึ่งได้ไหม ก็คือ ขอทำใจแป๊บหนึ่งอ่ะคือ เป็นครั้งแรกอ่ะก็บอกเขาไปนะมันเป็นครั้งแรกกับการถูก วางยา เมื่อไหร่เธอพร้อมนะฉันจะนับ1 2 3นะ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆโอเคมันคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกเพราะทุกคนออกไปก็ ทุกคนที่ออกไปอ่ะเขาก็ เหมือนเดิมเขาก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบโอ้โหน่าตื่นเต้น ทุกคนก็คงจะฟื้นขึ้นมาแหละเราคิดแค่นี้ อีน้องนั่นก็โอเคนะเธอพร้อมนะ ฉันจะนับ1 2 3แล้วนะ แล้วก็โอเคฉันพร้อมละ โอเคเธอก็จับ แขนอย่างเงี้ยเขาก็จับแขนของเราเงี้ยเนาะเขาก็จับ เขาก็จับมือเราด้วยนะเขากลัว <laughs> เรากลัวเขากลัว เรากลัว เขาก็จับมือเราด้วยแล้วเขาก็1 2 3ตั้งแต่นั้นมาพอจบ3ปุ๊บเราจำอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่รู้ว่าอยู่นานแค่ไหนอะไรเขาทำอะไรกับเรามั่งเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลย เพราะ3ปุ๊บไปเลยอะ มันเร็วขนาดนั้นเลยทุกคนยาสลบไม่มันเร็วมากเราดูในละครเนาะ อุ้ยแม่งถูกวางยาสลบ มันกว่ามันจะหายใจอึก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 กว่าเขาจะสลบนะโอ้อันนี้นับ1 2 3ไปเลยอะ คือมันไม่ได้เป็นเหมือนในละครเลย แล้วก็เขาก็ทำอะไรกับเราก็ไม่รู้ ทำเสร็จแล้วเขาก็เข็นของเราออกมาไว้วาง <laughs> ไม่ใช่เข็นมาวางไว้นะเข็นเราออกมาจากห้องเชือดนะแล้วก็ เอามาอยู่ข้างหน้าห้องเนาะ คือเข็นออกมาอยู่ก็ยังอยู่ในห้องแหละ แล้วก็อีน้องคนเนี้ย ที่วางยาสลบเราเขาก็มาเรียก เราได้ยินเสียงเรียก ใครเรียกแล้วก็ ตื่นขึ้นมา อยู่ไหน <laughs> เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เสร็จแล้วเหรอ ก็คือเราไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้อะไรสักอย่างคือ ลืมตาขึ้นมาเขาก็ เช็ค ว่าโอเคอะไรยังไงเรามองเห็นไหมอะไรยังไงเงี้ยเขาก็เช็คเรา ทุกอย่าง ให้มันโอเคก่อนที่จะส่งเราออกนอกห้องเชือดเนาะ ก็เช็คทุกอย่างเลย พอเราโอเค เราสลึมสลืออยู่แหละแต่ว่าตาเรามองเห็นละเราตื่นละ คือเราโชคดีเราตื่น บางคนอาจจะไม่ตื่นก็ได้ เราตื่นแล้วโอเคเขาก็ เช็คทุกอย่างเช็ค ชีพจรเช็คหัวใจเช็ค ความดันอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วเขาก็เข็นเรากลับมาที่มุมเดิม ข้างหน้าต่าง อยู่คนเดียวด้วยเนาะ ก็ เขาพอมาถึงเขาก็จะถามว่าจะเข้าห้องน้ำไหมอะไรยังไง กินน้ำไหมเข้าห้องน้ำไหมเขาก็ดูแลดี เขาดูแลดียอมรับว่าดูแลดี เสร็จแล้วเราไม่เข้าเราไม่ทำอะไรนะเพราะว่ามันยังมึนอยู่กับยาสลบเนาะ มันมึนไม่เคยโดนวางยาสลบมันมึนแล้วก็ คน ทักห้องเขาก็คุยกันยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งเพื่อที่จะรอ ให้ยามันหมดฤทธิ์แล้วก็เขาจะได้กลับบ้านเนาะ เขาคุยกันอะไรกันนักหนาสนทนาเริ่มที่จะแบบคุ้นเคยกันละ คราวนี้เราสักพักหนึ่ง เรารู้สึก อยากเข้าห้องน้ำ อยากเข้าห้องน้ำ ก็ลุกเดินเหมือนคนเมาเลยอะ <laughs> คือเดินสเปะสปะห้องน้ำก็อยู่แค่ไม่ไกลหรอกก็แค่เดินไป อีกฟากหนึ่งอะเตียงที่สุดท้ายเตียงที่สี่อะ ก็เดินรอบไปสเปะสปะเหมือนคนเมาเลยเขาป้าพวกนาโน่เนี่ยคิดเมาหรือเปล่ามันไปกินอะไรมา คือเหมือนคนเมาเคยเห็นคนเมาที่เขาเดินแบบ ไปไม่ถูกอะ โอ้เราก็แบบเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอรอให้ยามันหมดฤทธิ์สักพักหนึ่ง ก็ แฟนก็ไปรับ ขับรถไม่ได้หรอก เป็นขนาดนั้นเนาะตาก็เห็นข้างเดียว <laughs> ตาก็เห็นเพราะว่ามันจะบวมนะทุกคน มันตาข้างที่ถูกผ่าตัดเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาทำส่วนไหนของตานะ แต่ว่ามันบวม มันก็ไม่ถึงกับบวมแบบเป่งๆนะแต่ว่ามันก็มีอาการแบบ บวมมันก็จะมี ยาหยอดตามาให้แล้วก็ยาแก้ปวดไม่ให้ <laughs> ให้ยาหยอดตา ให้แค่นั้นแหละยาหยอดตา หลอดเดียว ก็ต้องหยอดตลอดเพื่อที่จะเอาเศษอะไร ที่มันอยู่ค้างๆอยู่ออกเนาะล้างตาคล้ายๆกับล้างตา แล้วก็ให้บอกให้ล้างตาด้วยให้หยอดจ้ะ ก็หยอดอยู่อย่างนั้นแหละก็ กลับบ้านประมาณบ่าย 2มั้ง ได้กลับบ้านนะบ่าย 2 โมง ประสบการณ์ที่แบบมันน่าระทึกมากค่ะทุกคน มันทำได้ แล้วก็ ต้องออกมาอยู่บ้าน2 อาทิตย์ มันก็จะมีตาแดงๆเราต้องหยอดหยอดตลอด หยอดทุกๆ 2-3 ชั่วโมงอะ ไม่งั้นมันจะระคายเคืองเราต้องหยอดเพราะว่าตาเป็นตาที่แห้งด้วยเนาะเราต้องหมั่นหยอด อยู่อย่างนั้นอะ แต่โชคดีตรงที่ว่าแบบ มันไม่ปวดไม่เจ็บไม่อะไรทั้งนั้นมีแค่มันตึงๆแล้วก็ ต้องเอาใบรับรองแพทย์เนี่ย ไปให้ที่ทำงาน ก็ไปทางตาบวมๆเราก็ไม่ได้โกหกเขาว่าเราไปผ่าตัดตาเนาะเราก็เอาไปใบไปยื่นให้กับพี่ที่ทำงาน แล้ว ก็กลับมาแล้วก็มันนอนหยอดตา ทรมานมากไอ้หลังผ่าตัดนั่นแหละมันจะทรมานมันจะบวม หน่อยๆมันก็ไม่มีรอยไม่มีรอยนะแต่ว่ามันจะมีจุด ที่ในดวงตาของเรามันจะมีจุดจุดหนึ่งที่เขาอาจจะ ใช้ อะไรเล็กๆเนี่ยเข้าไปคีมเล็กๆเข้าไปคีบแล้วก็ ทำการ ดึงสายประสาทอะไรสักอย่างหนึ่งให้ตาที่มันมองที่มันออกไปทางเนี้ยกลับเข้ามา ดึงกลับเข้ามาให้มัน สามารถที่จะมองตรงๆอย่างนี้ได้ โอเคมันก็เป็นความสำเร็จ สำหรับคนที่กลัวหมอ อย่าไปกลัว ก็อยู่กับมันอย่างนั้นแหละ อู้ตั้งหลายเดือนกว่าจะหายมันถึงมันจะยุบ แต่ว่าข้างในดวงตาของเรามันจะแดง จะแดงตลอดอยู่แดงอยู่2-3 เดือนอะ มันจะแดงเราทำอะไรกับมันไม่ได้ใครห้ามเด็ดขาดเลยห้ามเอามือไปอย่างนี้กับมัน ได้แค่น้ำอุ่น น้ำเย็นประคบ ล้างตา เราต้องค่อยๆเรากลัวเราด้วยความที่ไม่เคยเนาะ นี่แหละคือประสบการณ์ ผ่าตาเหล่ แต่จะบอกเลยนะว่า เราไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเขาคิดยังไงคิดเงินอะคิดเป็นแสนจริงหรือเปล่าเราก็เคยไป search ใน Google เขาก็บอกว่า ผ่าตาที่เป็นแสน แต่ที่นี่ฟรีจ้ะ ทุกอย่างฟรียกเว้นค่าที่จอดรถกับค่าน้ำมันรถ ทุกอย่างฟรีหมดจ้ะ ก็คือตั้งแต่ตรวจตาด้วยอิเล็กทรอนิกส์ ด้วยคลื่นกระแสไฟฟ้าจน ผ่าตาเสร็จ ฟรีจ้ะ รู้สึกว่าจะ1 เดือนหรือไงนี่แหละ ประมาณนั้นแหละ 1 ถึง 2 เดือนเราต้องกลับไป เมื่อตาเรายุบแล้วเนี่ย เราต้องกลับไป หาหมออีกเขาก็จะมีจดหมายมา เราต้องไปหาหมอเพื่อไปดูว่ามันโอเคไหม มันยุบดีแล้วมันหายดีแล้วมันอะไรยังไงเนาะเป็นเช็คขั้นสุดท้าย ที่จะต้องตรวจเนาะเราก็ได้จดหมายจากโรงพยาบาลคราวนี้เราก็ไปโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่ง กว่าจะเสร็จทุกคน3โรงพยาบาล กับ1มหาวิทยาลัย เราต้องไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งขับรถประมาณ40 นาที แค่ดูอะว่ามันทุกอย่างมันโอเคแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ตรวจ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 ยังไงเขาก็ให้เรามองอย่างนี้อย่างนี้ ทุกอย่างโอเคก็จบก็ไม่ได้เจอหมออีกเลยตั้งแต่ วันนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่ได้เจอหมอ ก็ตามันก็จะแข็งแข็งหน่อยข้างนี้นะมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อน ตามันจะทื่อๆข้างขวานะที่ไปผ่ามาตามันจะทื่อๆ นั่นแหละคือการ ผ่าตัด ตาเหล่ ตาเอียง นั่นแหละ ทุกอย่างฟรีหมดจ้ะฟรีทุกอย่าง เพราะที่นี่รักษาในโรงพยาบาลฟรีเนาะแม้แต่ไอตรวจอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ก็ฟรีจ้ะ เขาอาจจะเก็บไว้เป็นฐาน การเรียนรู้ก็ได้อันนี้มันคงจะไม่ค่อยมีใครเขาไปตรวจหรอก เขาอาจจะต้องการเก็บไว้ เป็นฐานการเรียนรู้ว่าหรือไม่เขาต้องการ หนูทดลองยาก็ได้วันนั้นอะใครจะไปรู้ เพราะว่ามันมีน้องอีกคนหนึ่งที่มาเรียนกับคุณครูเนี่ย เขาอาจจะ สอนไอ้น้องนี่ก็ได้ใช้เราเป็นตัวช่วยอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้หรอกแต่ว่าเขาก็ตรวจของเรา โอเคนะยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะบ๊ายบาย